การเยี่ยมเยียนกันเพื่ออัลลอฮ์ มีความประเสริฐอย่างยิ่งและมีรางวัลตอบแทนอย่างใหญ่หลวงมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการรักเพื่ออัลลอฮ์และหวังผลบุญจากพระองค์ไม่ได้เป็นเพราะผลประโยชน์ในดุนยาแต่อย่างใดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวว่ารางวัลของมันคือความรักของอัลลอฮ์และชัยชนะด้วยสวนสวรรค์ สถาบันเรียนรู้อิสลาม3จังหวัดประกอบด้วยเชียงใหม่ลำพูนลำปาง เยี่ยมเยียนพี่น้องเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสณบ้านอันซิกดิกบ้านแม่เป่าจังหวัดเจียงไฮ้
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เราก็ได้พาคณะจากสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ในมูลนิธิสารสันตินะครับแล้วก็ร่วมกับสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดลำพูนสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดลำปางนะครับ มาเยี่ยมกันที่ บ้านอัสซิดดีกนะครับเพื่อเด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับที่เราได้มาเยี่ยมเด็กๆกำพร้าและก็เด็กด้อยโอกาสที่นี่นั้นเนี่ยนะครับเพื่อที่จะมาให้กำลังใจนะครับไม่ใช่ให้กำลังใจเฉพาะเด็กนะครับแต่เรายังมาให้กำลังใจกับบรรดาครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบในวันนี้นะครับวันนี้เราจะเห็นได้ว่าเด็กๆที่ได้โอกาสนะครับยังมีอีกมากในสังคมนะครับแล้วเราก็วันนี้เนี่ยเราก็ได้พาลูกหลานของเรามานะครับเพื่อที่จะให้เห็นถึงความยากลำบากนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเรานั้นนะครับได้มาสร้างประโยชน์ให้กับ ชุมชนเล็กๆแห่งนี้นะครับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คอยรุนนัสมันยังฟาอุลินนัสนะครับมนุษย์ที่ดีที่สุดนั้นคือคนที่ยังประโยชน์ให้กับคนอื่นนะครับก็หวังว่าการเยี่ยมของเราในวันนี้นั้นนะครับจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับอิสลามและก็บรรดามุสลิมีนทุกๆท่านนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ในขณะที่ผอ.สถาบันเรียนรู้จังหวัดลำปางและผู้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ต่างแสดงความชื่นชมกับกิจกรรมในครั้งนี้
ทางเราก็มา แจกของและแจกเงิน เพื่อสนับสนุนเขาแล้วก็คิดว่า ปีหนึ่งเราจะต้องมาสนับสนุนเขาสัก2 ครั้งต่อปีเนี่ยเพื่อให้เขามีความอบอุ่นใจ เขาจะได้มีกำลังใจที่จะทำงาน ในเรื่องศาสนา ผมเห็นด้วยที่ความตรงนี้ยังคิดว่า อาจจะไปทำลำปางบ้างให้มีการ เรียนศึกษาเด็กและเด็กกำพร้า เป็นอาจจะเป็นตัวอย่างที่ลำปางจะอาจจะเกิดขึ้นการศึกษานั้นเนี่ย รู้สึกภูมิใจมากที่เขาทำอย่างนี้เป็นการงานของอัลเลาะห์ที่ได้ส่งเสริมการศึกษาเนี่ย มุสลิมเราจะได้มีความรู้ด้านศาสนา จะได้ก้าวหน้าอินชาอัลลอฮ์
ดีใจนะคะ ที่ได้มาร่วมอ่านกิจกรรมกับสถาบันเรียนรู้อิสลามเชียงใหม่ มาดูแลนักเรียนเด็กกำพร้ากับมูลนิธิอัสซิดดิกนะคะ มาแล้วก็รู้สึกประทับใจว่าอันคนตี้เนี่ยเปิ้นดูแลละอ่อนดีมากเจ้า อันถ้าสมมุติว่ามีโอกาสก็มาเยี่ยมละอ่อนนะเจ้า ละอ่อนที่นี่มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีโตย เปิ้นสอนละอ่อนหื้อมีวินัย วินัยทั้งวินัยในการเรียนนะเนาะ เมื่อวานนี้พอมีกิจกรรมหื้อละอ่อน โอ้โห มาร่วมกิจกรรมกันอย่างเต็มใจ แล้วก็ทำให้กิจกรรมผ่านไปอย่างดีเลยเจ้า เจ้า อันมีโอกาสมาเยี่ยมนะคะ อัสสลาม
ครับ และก็ท้ายสุดนะครับ อาจารย์อัสมัน ลือซอนะครับ รองประธานมูลนิธินะครับ และก็ผู้ดูแลบ้านอันซิดดิกนะครับ ดูแลเด็กกำพร้านะครับ ก็กล่าวขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาคือการเยี่ยมเยียนและร่วมกิจกรรม
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ผมนายอัสมัน มาซอก ซึ่งเป็นรองประธานนะครับ มูลนิธิอัสซิดดิก และเป็นผู้ที่ดูแลศูนย์เด็กกำพร้าและด้อยโอกาสนะครับ อัสซิดดิกที่เชียงราย แต่วันนี้นะครับ ผมในฐานะคนดูแลทางสถานที่มีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่คณะมูลนิธิสารสันติจากเชียงใหม่ รวมกับกลุ่มของที่มาจากลำปาง ลำพูนนะครับ ทางเราและก็บุคลากรเด็กๆ ที่ศูนย์ มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ในวันนี้นะครับ พี่น้องมุสลิมหลากหลายได้มาเยี่ยม ได้มาสัมผัส ได้มาเห็นนะครับ ก่อนนั้นนะครับ บ้านอัสซิดดิกนะครับ เราอยู่แบบเงียบๆ ทางกลางหุบเขานะครับ มีเด็กๆ 40-50 ชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นเด็กด้อยโอกาส เด็กกำพร้านะครับ มาอยู่ในจุดนี้ เมื่อวันนี้นะครับ ทางกลุ่มมูลนิธิสารสันติได้มาเยี่ยมนะครับ เหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสให้กำลังใจในการทำงานของบุคลากรนะครับ ให้กำลังใจกับเด็กๆ นะครับ มีความรู้สึกภาคภูมิใจ ดีใจนะครับ ที่ทางมูลนิธินะครับ ทางอาจารย์ทุกๆ ท่านที่มาเยี่ยม ณ ที่นี้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับ ในอนาคตข้างหน้าก็นะครับ อยากจะให้พี่น้องนะครับ ทางหลายๆ กลุ่มมาเยี่ยมมาให้กำลังใจนะครับ โดยเฉพาะกับเด็กๆ นะครับ ที่เขาไม่เคยเห็น ไม่เคยสัมผัสกับมุสลิมหลากหลาย ณ วันนี้ซึ่งเป็นเด็กๆ ชนเผ่านะครับ ในวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ขอญะซากัลลอฮุค็อยรอนกับคณะมูลนิธิสารสันติ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
ครับพี่น้อง นี่ก็เป๋นแหมนึ่งกิจกรรมนะครับ ตี้ตางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจ๋ำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ร่วมกับสถาบันเรียนรู้อิสลามจังหวัดลำพูน สถาบันเรียนรู้จังหวัดลำปางนะครับ ก็ได้รวมตั๋วกั๋นทำกิจกรรมอันสำคัญยิ่งนี้นะครับ ก็จึงขอหื้ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ตอบแทนก๋านงานของทุกท่านนะครับ ด้วยก๋านรีดอพอพระทัยในก๋านงานที่ทุกท่านกระทำอยู่นะครับ ชุมพล ศรีสมบัติ ข่าวมุสลิมเจียงใหม่ รายงาน